<coughs> โทษทีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อีกครั้งหนึ่งอ่ะกลับไปดูเมื่อกี้อีกทีนะครับ แล้วก็รูปแบบการเทรดที่ 2 นะครับ ก็คือ Divergence นะครับ Divergence ที่เราบอกไปแล้วตั้งแต่เมื่อกี้นะครับ มี bullish bearish hidden นะครับ อาจจะมีตัวไหนบ้างเนาะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ Divergence นะครับ หลักๆเลยนะครับ มันคือความขัดแย้งด้านทิศทางและราคาและปริมาณนะครับ ความขัดแย้งด้านทิศทาง ราคาและปริมาณ โดยมีการซื้อขายของรายใหญ่ต่างชาติกองทุน prop trade รายย่อยนะครับ เข้ามามีส่วนร่วมในการทำราคานะครับ ความขัดแย้งด้านทิศทาง ราคาและปริมาณเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับแป๊บหนึ่งได้อันนี้เราไปดูทฤษฎีมันก่อนนะครับ Divergence สามารถเกิดได้ในทุกแนวโน้มนะครับ ทุกแนวโน้มตั้งแต่เป็น up trend นะครับ แนวโน้มขาขึ้น down trend ขาลงแล้วก็ sideway นะครับ ทุกๆแนวโน้มมันจะเกิด Divergence ได้หมด และ <coughs> ถ้าเราหาเจอนะครับ ถ้าเราหาเจอ เราจะสามารถเอาชนะตลาดได้นะครับ นี่คือเรื่องจริง ถ้าเราหาเจอนะครับ เรารอให้เจอ รอจนหาเจอ เจอเมื่อไหร่ค่อย action อย่างเงี้ยครับ เราถึงจะมีโอกาสชนะนะครับ เทรดเดอร์ที่ดีครับ สิ่งที่ควรทำก็คือการรอนะครับ ถ้าเรารอได้ เราจะชนะตลาดได้นะครับ เรารอได้เราจะชนะตัวเองได้นะครับสวัสดีไผ่ด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ถ้าผมไม่ได้ทักใครก็ขอโทษด้วย ถ้าทำ high 1 low 1แต่ยังไม่ทะลุ trend line เส้นกดยังไม่ต้องเข้าใช่ครับ ใช่ ถ้าเกิด high ที่1 low ที่1เนี่ยเราตีดักไว้นะครับ ถ้ามันผ่านแล้วยังไงมันก็ต้องผ่านครับ ถ้ามี high 1 low 1 low 1หมายถึงว่าถัดไปต้องเป็น high นะครับ ถัดจาก low มันจะเป็น low ไม่ได้ ถ้ามันยังไม่มี high ถัดมานะครับ เพราะฉะนั้นมันต้องเกิด high ก่อน ถ้ามันจะเกิด high แน่นอนว่ามันต้องผ่านเส้นกดถูกไหมครับ มันต้องผ่านไลน์ก่อน มันถึงจะเป็น high ถัดไปนะครับ และถ้ายังไม่ผ่านไลน์แน่นอนว่าเรายังไม่เข้านะครับ High low ใน TF5 60 day ต่างกัน อันนี้ไม่เข้าใจคำถามครับ High low ต่าง TF5 60 day ต่างกัน เทรด TFEX คืออะไรครับ งงคำถาม สวัสดีคุณกชกรนะครับ เวลาออกตรงไหน เวลาออกตรงไหน เดี๋ยวนะคำถามมันมีค่อนข้างเยอะนะครับ High 2ดูตรงไหน งงละงงละ <laughs> งงละ High 2เดี๋ยวนะ ตอนนี้ Divergence เดี๋ยวผมขอกลับไปที่กราฟแป๊บหนึ่งนะครับ ขอตอบคำถามก่อนนะครับ ขอตอบคำถามสัก 3-4 คำถามนะครับ <coughs> ที่ขึ้นต่อจาก low 2เดี๋ยวนะ เอาใหม่ high 2ดูตรงไหน high 2อันนี้เป็น high ที่1นะครับ อันนี้เป็น high ที่1นะครับ อันนี้เป็น low นะครับ เห็นไหมครับ นี่เป็น high ที่1อันนี้เป็น low แล้วรู้ได้ไงเป็น low ก็นี่ไงครับ break high ไม่ได้ break high ไม่ได้แล้ว ราคาปิดต่ำกว่าราคาปิดอันนี้นะครับ ราคาปิดวันนี้ต่ำกว่าราคาปิดแท่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นพอมันต่ำกว่าปุ๊บมันก็เป็น low นะครับ และพอมันงัดขึ้นใหม่ปุ๊บแท่งนี้ ตึ๊ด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 ขึ้นมาเนี่ยครับ อันนี้เป็น high 2เห็นไหมครับ high 2คือ ต้องเป็น high ที่ break high แรกขึ้นมาแล้ว และ เราจะรู้ได้ยังไงเป็น high เราจะรู้ได้ยังไงว่าเป็น high ตั้ง high 1 high 2นะครับ มันจะต้องมี low เท่านั้นเนี่ยครับ มันจะต้องมี low ก่อน มันถึงจะมี high ถูกไหม ถ้าเราหา low ไม่เจอแสดงว่ามันยังไม่ใช่ high นะครับ เหมือนอันนี้ครับ เนี่ย อันนี้เบรกแท่งก่อนหน้าขึ้นมาได้ เห็นไหม แท่งนี้เบรกแท่งนี้ แท่งนี้ก็เบรกแท่งนี้ แท่งนี้ ย่อละ เห็นไหมครับ พอย่อแล้ว อันนี้หลุด low เห็นไหมครับ นี่หลุด low นี่หลุด low อันนี้กลายเป็น high ทันที เห็นไหมครับ เนี่ยกลายเป็น high 2เห็นไหม ง่ายเนาะ นะครับ ง่ายนะครับ เหมือนง่าย ทำความเข้าใจดีๆนะครับ มันง่าย นะ อ่ะ ขออีกเดี๋ยวอีกคำถามนะครับ <coughs> แล้วที่ขึ้นต่อจาก low 2ทำ new high ไม่ได้นะครับ นับหรือไม่ <coughs> ขึ้นต่อจาก low 2เดี๋ยวนะ ขึ้นจาก low 2แล้วทำ new high ไม่ได้ เดี๋ยวนะครับ ขึ้นต่อจาก low 2เนี่ย ถ้าทำ new high ไม่ได้ เขาต้องไม่เกิด new low นะครับ เขาต้องไม่เกิด new low นะ แต่จาก low 2ไปอย่างน้อยต้องผ่านลายตรงนี้ได้ครับ เห็นไหมครับ ผมจะตีจากยอดเดิม จากยอดเนี่ยครับ มาตรง high ที่ 2 และพอผ่าน high ที่ 2 และย่อไม่หลุดปุ๊บ แท่งถัดมายก อันนี้ครับ เข้ามาที่ 2 แต่ถ้าแท่งถัดมาหลุด ถ้ามันหลุดแล้วเด้งขึ้นมาไม่ผ่าน high นี้ผมจะออก นะครับ อันนี้ผมจะออก แต่ถ้ามันย่อมาแล้วไม่หลุดพอเข้าไม้2ปุ๊บ แล้วมัน break high ตรงนี้ไปได้ มัน break high 2ไปได้ ก็ปล่อยมันไปครับ มันอยากไปไหนก็ตามสบาย อยากไปไหนก็ตามสบาย เวลาออกตรงไหนครับ เวลาออกผมจะออกตรงที่ราคาทำ high ผ่าน high ล่าสุดไม่ได้ นะครับผม จะไม่ใช้การออกในจุดที่หลุด low นะครับมันจะต่างจากอาจจะต่างจากคนอื่นสักนิดนึงโทษทีนะครับ หายาดม <laughs> ดมยาดมนะครับ มันเป็นยาหม่อง พัดนะครับของ ในของรัชกาลที่9นะ ของโครงการหลวงครับหอมดีครับของสมเด็จพระศรีนครินทรานะครับบรมราชชนนีนะครับหอมมาก ผมชอบมาดมนะครับหอมดี เมื่อกี้ถึงไหนละ ไผ่บอกว่า FC โคตรตะวันครับดีมากน้อง น้ำหนักใกล้เคียงกันนะครับ เมื่อกี้ถึงไหนแล้วเนี่ย โอเค คำถามไม่มีแล้วเนาะ ขึ้นจากโล2ทำนิวไฮไม่ได้นับหรือไม่ นับอะไรครับ ขึ้นจากโล2ทำนิวไฮไม่ได้นับหรือไม่ อ๋อถ้าขึ้นจาก low 2คือไม่ได้สนใจว่า new high นะครับ ขึ้นจาก low 2อันตรงเนี้ยผมไม่ได้สนใจอันนี้ตอบคุณวัชรพงศ์นะครับผมไม่ได้สนใจว่ามันจะ new high หรือไม่นะครับผมสนใจแค่ว่ามันจะผ่านไลน์หรือไม่ โอเคไหม ถ้ามันผ่านไลน์ และย่อกลับมาย่อไม่หลุด และเด้งขึ้นมาเราจะเข้าไม้ที่2นะครับเราจะเข้าไม้ที่2การที่เกิด low ที่2นะครับ มันจะต้องมี high ถัดมาถูกไหม มันจะต้อง break line แล้วเกิด high ถัดมาถูกไหมครับถูกไหมครับมันถึงจะเป็น low ได้ถ้ามันไม่ break high ถ้ามันไม่เบรกถ้าไม่เบรกเส้นกดถ้าไม่ break line นะครับ ถ้ามันไม่ break line เปลี่ยนสีสักหน่อยนะครับจะได้ไม่งง <coughs> ถ้ามันไม่ break line มันจะไม่เป็น low ตรงนี้ถูกไหมถูกไหมครับเพราะถ้ามันไม่ break line มันก็จะไม่เกิด high พอไม่เกิด high มันจะไม่เป็น low ถูกไหมครับ นะอันนี้ชัดเจนไหมครับ ถ้าไม่เกิด high จะไม่เกิด low เพราะฉะนั้น เรา แน่นอนว่าถ้าไม่เกิด high low 2ก็จะไม่มีนะครับ low 2ไม่ใช่ตรงนี้ละถ้ามันติดนี่แล้วมันย่อลงไปอีกเท่ากับว่าตรงนี้ไม่ใช่ low ถูกไหมครับ เท่ากับว่าตรงนี้ไม่ใช่ low นะ ไอ้ส่วนที่เป็น low เพราะมันเบรกและมันเกิด high ใหม่มันถึงกลายเป็น low ที่2ได้นะครับแล้วเราก็จะตีตืดๆมานี่ย่อไม่หลุดยกเข้าปั๊บเข้าเลย ง่ายเนาะง่ายไหมครับง่ายไหม คือต้องรอเกิด new low ถ้าหลุด cut no จุด cut อันนี้ cut ตรงไหนอะไรยังไงเดี๋ยวมันจะอยู่ในบทเรียนทั้งหมดนี่แหละครับทั้งหมดนี่แหละใจเย็นๆนิดนึงนะครับใจเย็น ตรงหัวเส้นที่2เริ่มตีจากจุดไหน สวัสดีครับ เมฆ ตรงหัวเส้นที่2เริ่มตีจากจุดไหน คือ การตี trend line เนี่ยเดี๋ยวจะมี ในชุดต่อไปนะครับจะมีการตี trend line สอนด้วยเนาะแต่อันนี้เรามาดูหัว1หัว2อะไรก่อนนะครับมี1 2 1 2 high 1 low 1 high 2 low 2อันนี้ ผมคิดว่าเคลียร์พอสมควรนะครับ ถามว่าอะไรนะ โค้ชจบไปบอกว่าการออกของโค้ชจะไม่เหมือนคนอื่นค่ะ แล้วไปหายาดม <laughs> การออกไม่เหมือนคนอื่นแล้วไปหายาดมนะครับ อ๋อใช่คือการออกของผมครับคือถ้าไม่ทำไฮตรงนี้ครับ ตรงนี้คือไฮ ถ้าแท่งถัดมาตึ้งขึ้นมา break high ไม่ได้นะครับแล้วย่อมา คือจะมี 2-3 รูปแบบนะครับ1 break high ไม่ได้ผมจะแบ่งออกบางส่วน ย่อมาหลุด low หรือเปล่าไม่รู้ถ้าเด้งกลับมาอีกทีเบรกไม่ได้อีกออกทั้งหมดเนี่ยครับ ลองดูวันนี้สมมติว่าอันนี้เบรกขึ้นมาตึ๊ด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 นะครับ ให้ตรงเนี้ยครับ รูปแบบลักษณะเนี้ย ผมก็จะมีอันนี้อีกหนึ่งอันแฟบ นี่ครับ เด้งขึ้นมาอันเนี้ย ตืดขึ้นเหนือเส้นไม่ได้เนี่ยผมก็จะแบ่งออกละส่วนหนึ่งนะครับพอแบ่งออกส่วนหนึ่งปุ๊บ ย่อมาหลุดอีกเฮ้ยย่อมาทำโลอีก แล้วทำท่าจะขึ้นตรงเนี้ยขึ้นไม่ผ่านอีก ก็ออกที่เหลือทั้งหมดนะครับคือผมจะ ไม่ยอมให้กำไรกลับมาเท่าทุน และไม่ยอมให้เท่าทุนกลับมาขาดทุนเพราะฉะนั้น โอกาสขาดทุนมีไหม มีครับถ้าซื้อแล้วผิดทางเลย ถ้าซื้อแล้วผิดทางเลย มีโอกาสขาดทุน stop ประมาณ2ช่องผมจะใช้ stop loss ประมาณ2ช่องไม่เกินนี้นะครับ จะค่อนข้างไวแล้วก็ มีวินัยค่อนข้างสูงนะครับจะไม่ต่อรอง ไม่ถัวไม่ M ไม่อะไรทั้งนั้นนะครับอันนี้ไม่ใช่ TFEX อันนี้คือหุ้น เพราะฉะนั้น ผิดทางปุ๊บออกสถานเดียวนะครับออกสถานเดียวเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวนะครับ ชี้แจงตอนออกนะครับนี่ครับตอนออกเมื่อกี้ผมชี้แจงไปแล้วนะครับ แล้วก็ ลาย1ลาย2จุดเริ่มต้นคนละจุดกันเหรอครับคือเอาจุดที่เหมาะสมครับมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยลาย1คือตรงเนี้ยถ้าเกิดผมตีจากยอดเนี้ย ถ้าเกิดผมตีจากยอดนี้เดี๋ยวตีเทสให้ดูนะครับถ้าผมตีจากยอดนี้ มาตรงนี้ มันจะ ไม่สามารถมาหาหัวที่1ได้ เห็นไหมครับเห็นภาพไหมครับ ถ้าตีจากยอดนี้มาตรงนี้มาหัวนี้เราจะไม่ตี ผมจะไม่สามารถตีหาหัวที่1ได้เพราะฉะนั้นเราต้องดูยอดที่เหมาะสมนะครับ เราต้องดูยอดที่เหมาะสมว่าเฮ้ย ยอดไหนหว่าที่สามารถที่จะตีมาหาหัวที่1ได้อันนี้เป็นในส่วนของการตี trend line นะครับเดี๋ยวผมจะ ลงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งเมื่อถึงหน้าของ trend line นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ รัชนีสวัสดีครับคุณรัชนีนะครับ รบกวนสอนแผนเทรดของโค้ชด้วยนะคะ คุณปทุมพรนะครับ แผนเทรด อันนี้เพราะอะไรถึงไม่เข้าตอนเบรกเส้นกดเลยอะโค้ช ก็นั่นสิ ก็นี่ไงเข้าตอนเบรกเส้นกดไงครับ มันมีรูปแบบการเข้านะครับจะมีเหตุผลอยู่ 2-3 เหตุนะครับ คือ <coughs> แท่งเทียนเนี่ยเดี๋ยวมันจะมี เรื่องการเคลื่อนที่ของแท่งเทียนจะสอนในวันพรุ่งนี้นะครับ คือถ้าเอา2วันเนี่ยมาปะติดปะต่อกันทั้งหมดทุกคนจะเข้าใจรูปแบบการเคลื่อนที่ของแท่งเทียน ว่ามันขึ้นด้วยปริมาณหรือ ผ่านด้วยเวลานะครับมันจะมีผ่าน trend line อยู่2แบบนะครับก็คือผ่านด้วยปริมาณ และผ่านด้วยเวลา2เงื่อนไขเนี่ยครับสำคัญมาก ถ้าเกิดว่า มันผ่านด้วยปริมาณนะครับ อันเนี้ย ผมก็จะซื้อในส่วนของการผ่าน เดี๋ยวนะโทษที มันมีการผ่านด้วยปริมาณการผ่านด้วยเวลานะครับแล้วก็บรรยากาศการเทรดด้วยมันต้องเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับบรรยากาศตลาดทั้งหมดทั้งโลกนะครับบรรยากาศตลาดของประเทศไทย เซ็ต50ดีไหมตลาดบรรยากาศดีไหม มีข่าวหุ้นตัวนั้นหรือเปล่าหรือว่า คือเอาง่ายเหมือนวันนี้ครับ เหมือนวันนี้กับเมื่อวาน นึกออกไหมครับวันนี้กับเมื่อวานบรรยากาศนี้แบบ โอ้โห เทียบกับวันนี้นะฮะนรกกับสวรรค์นะครับประมาณนั้นเลยนะครับเมื่อวานนี้โอ้โหทุบเทตุบตับตุบตับนะครับวันนี้ ซื้ออะไรก็แทบจะขึ้นแทบทุกตัวนะครับแทบทุกตัวมีบางตัวแค่นั้นเองที่มันแดงๆนะครับ เดี๋ยวนะถ้าไม่ไปต่อนี่ผมว่าเกรงว่า รบกวนสร้าง หาหุ้นเพื่อทำแผนด้วยครับขอบางอะไรครับ คุณสุวิจักร บางขอบางอะไรครับ หัวหนึ่งหัวสองงงนิดๆเดี๋ยวค่อยหางงแป๊บนึงนะครับ เข้าออกใช้ day เป็นหลักนะครับ no ใช้ทั้ง <coughs> day 60 15 หรือ 5 ก็ได้ ได้ทุก time frame ที่เราเข้าใจนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าใจนะครับ เราจะค่อยๆเข้าใจไปด้วยกันนะครับใน การเคลื่อนที่ของแท่งเทียนจะมีในวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ขอไปทีละอย่าง อันนี้แค่ high 1 low 1 high 2 low 2 นะครับ นี่ซัดไปแล้วครึ่งชั่วโมงโดยประมาณนะครับ โอเค อ่ะเราลองมาดู หน้าถัดไปนะครับ เรากลับไปที่ Divergence ก่อนเนาะ Divergence นะครับ สามารถเกิดได้ในแนวโน้มทุกรูปแบบนะครับ up trend down trend sideways นะครับ และแบ่งได้เป็น 3 ระดับ นะครับ เราดูตรงนี้ก่อนนะ ค่อยๆไปด้วยกันนะครับ ไปด้วยกัน รบกวนสร้างหาหุ้นเพื่อทำแผนด้วยนะครับ ขอบางอะไรคุณสุวิจักรเนี่ยครับ ขอ พิมพ์คอมเมนต์แบบให้ชัดเจนกว่านี้นิดนึงนะครับ ผม อ่านแล้วยังไม่เข้าใจนะครับ Divergence เนี่ยมี 3 ระดับนะครับ มีคลาส A แข็งแรงไปไกลอึดถึกหน่อยนะครับ แล้วก็มีคลาส B นะครับ เรี่ยวแรงก็จะปานกลางไปได้พอประมาณนะครับ Divergence คลาส C แรงน้อยค่อยๆไป ไอ้3คลาสเนี่ยครับ มันจะส่งผลอะไรกับแท่งเทียนกับราคาหุ้นที่มันจะขึ้นจะลงบ้างนะครับ เดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะชี้ให้ดู อ่ะ อันนี้ครับ บูได อันนี้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ <coughs> บูไดนะครับคลาส A นะครับ คลาส A คือจะมีราคาจะเคลื่อนที่ลง แท่งเทียนนะครับ จะทำ low ต่ำลงเรื่อยๆ อินดี้จะยก low นะครับ แท่งเทียนจะทำ low ต่ำลง อินดี้จะยก low นะครับ และ bullish class B นะครับ class B ราคาจะทำ double bottom นะครับ แต่อินดี้จะยก low นะครับ ราคาทำ double bottom อินดี้ยก low ดูความต่างกันนะครับ อันนี้ราคาลง อันนี้ double bottom นะ มันถึงเป็น class B นะครับ พอ class C ราคาลง แต่อินดี้ทำแค่ double bottom นะครับ อินดี้ไม่ได้ยก low อันนี้คือต่างกันนิดหนึ่งนะครับ นิดหนึ่งนะ โอเค เราลองดูถัดไปนะครับ ถัดไปไปดูรูปภาพกันนะครับ รูปภาพกันคร่าวๆ อันนี้ผม ให้ดูตัวอย่างของหุ้นอมตะ มาอมตะอมตะนะครับผมเรียกว่าอมตะ อยากให้หาหุ้นมาทำการบ้านแบบสอนวิธีหาหุ้นมาทำการบ้านแบบโค้ชครับ เอ๊ะสุวิจักรนี่คือใครอ่ะ หน้าตาเป็นไงครับเอาหน้ามาดูหน่อยสิ รู้ได้ไงผมทำการบ้าน สุวิจักรนี่ใครวะ คนไหนครับคนไหน ขอหน้าจริงๆมาโชว์หน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวผมลบนิดนึงนะครับ <coughs> เดี๋ยวนะภาพของ อ๋อ <coughs> โอเคตรงนี้ผมเอา RSI มาใช้นะครับเอามาช่วยด้วยเนาะ <coughs> เมื่อกี้ภาพในสไลด์ครับมันจะเป็นภาพตอนนี้ ไม่แน่ใจว่าวันไหนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นภาพราคาของเมื่อวานหรือเปล่าที่เป็น 23.3 นะครับ แล้วมีโลตรงนี้2แท่งนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูโลตรงนี้กันนะเดี๋ยวมาดูโลตรงนี้กัน มีโลตรงนี้2ตึ๊ดรู้สึกจะตรงนี้ครับ ครับ ใช่ป่ะเลยเนี่ยโลนี้ครับ <coughs> โอเคเรามาดูโลตรงนี้นะครับ อันนี้คือ bullish divergence 1 class นะครับ1 class ราคาย่ออินดี้ยกราคาย่ออินดี้ยก อันนี้เป็นคลาสไหนไปดูกัน นะครับ เนี่ยครับ ราคาลงอินดี้ยกอันนี้เป็นคลาส A นะครับ อันนี้เป็นคลาส A พอเป็นคลาส A นะครับ เวลาวิ่งอ่ะ มันจะวิ่งได้ค่อนข้างแรง แรงและไกลแรงและไกลนะครับถ้าหาไดคลาส A เจอครับ เรียกผมด้วย เรียกผมด้วยนะครับจะเข้าด้วย นะครับตืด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 อย่างเงี้ยครับ ราคาย่อ เอ๊ะตรงไหนว่าเมื่อกี้ตอนนี้เนาะตรงนี้แหละนะครับ ราคาย่อ แป๊บ เฮ้ยเดี๋ยวดิ อันนี้เป็นโลนี้นี่เป็นโลนี้ อ๋อ โทษที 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 ดูผิดนะครับ ราคาย่ออินดี้ทำ double bottom ใช่ป่าวะ เออ เอ้า มันเป็น class C นะครับ เป็น class C กลับไปก่อน ราคาย่ออินดี้ทำอ๋อ เป็น double bottom ตรงนี้ โทษทีครับ มันเป็น class C แล้วก็เบรกหัวนี้นะครับ มันเป็น class C แล้วเบรกหัวนี้นะครับ เป็นตึ๊ดๆชุดเล็กเนี้ยครับ เป็นชุดเล็กเนี้ยมันก็เลยเด้งแล้วก็ย่อนี่อีกทีนะครับ พอมันย่อมานี่อีกทีเนี่ย มันกลายเป็น double divergence นะครับ เป็นไดชุดกว้างๆเนี่ยครับ ชุดหนึ่งนะครับ แล้วไดชุดย่อนี้ชุดหนึ่ง แล้วตรงนี้อีกชุดหนึ่งนะครับ พอกลายเป็น divergence แบบซ้อน divergence เนี่ยครับ เวลาวิ่งมันก็เลยค่อนข้างไปได้ไกลพอสมควรนะครับ และอย่างตรงนี้ก็เป็นหนึ่งชุดนะครับ เห็นไหม เห็นตรงนี้ไหมครับ คือ ผมจะสังเกตค่อนข้างละเอียดนะครับ ค่อนข้างละเอียด ว่าเวลามันมีเฮ้ยมันมีไดอย่างเงี้ย เราจะ ดูจากตรงไหนบ้างนะครับ เนี่ยครับ สำหรับผมนะครับ สมมติว่าเวลาย่อมาเงี้ย เด้งมาแล้ว มันจะเกิด high ถูกไหมครับ สิ่งที่ผมรอนะครับ ก็คือรอให้เกิด low เกิด low ปุ๊บ พอมันยกนี่ครับ อันนี้เท่ากับว่าเราย้อนกลับไปอยู่ใน low 1 high 1 low 1 high 2 low 2ไปแล้วนะครับ พอเจอ high เจอ low ปุ๊บเนี่ยนะครับ เจอ high <coughs> เจอ low เจอ high เจอ low นะครับ แล้วไอ้ high กับ low ถัดมาเนี่ย มันเกิดไอ้รูปแบบนี้ด้วยนะครับ ตืด เนี่ยครับ ตืดตืดเล็กๆนี่นะครับ เล็กๆนี่คือ divergence ชนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ ราคาย่ออินดี้ยกนะครับ อันนี้ก็เป็น class A นะครับ อันนี้ก็เป็น class A แต่ถ้าดูดีๆนะครับ ตรงนี้มันคล้ายๆกับ hidden นะครับ อันนี้มันรูปแบบของ hidden divergence นะครับ เห็นไหม เนี่ยครับ อันนี้คือ hidden divergence นะครับ คือ hidden divergence ในความหมายของผมเนี่ยคือว่า มันจะ ทิ้งตัวลงมานะครับ indicator จะทิ้งตัวลงมาจากอยากลงมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ มันจะอยากลงมาเรื่อยๆ มันจะหยักลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ และราคาก็จะยก low ไปเรื่อยๆเนี่ยครับ ราคาทำคล้ายๆสามเหลี่ยมเนาะ ทำคล้ายๆสามเหลี่ยม แต่มีการยก low นะครับ มีการยก low และไอ้ตัวเนี้ยก็ยึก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 ลงมาอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือ hidden divergence และพอมันเกิด hidden ปุ๊บเนี่ย มันมามีการยก low ของสัญญาณตรงนี้นะครับ ในจังหวะที่ไอ้ตรงเนี้ย กำลังทำ low ลงมานะครับ การดูไดของผมเนี่ยมันจะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเท่าไหร่นะครับ จะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเท่าไหร่นะ ภาพเบลอ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มีคนอื่นมีภาพเบลอไหมครับ ภาพไม่ค่อยชัด ได class A อยู่ใน time frame 60ป่ะครับไม่ มันไม่ใช่ว่าอยู่ใน time frame ใด time frame หนึ่งนะครับ มันเกิดได้ในทุก time frame นะครับ ทั้ง week day 240 60 15 หรือ 5 นาทีก็ได้นะครับ เกิดได้ในทุก time frame นะครับ แล้ว ให้เราหาให้เจอเถอะ ถ้ายิ่งเราหาในเจอใน time frame ใหญ่เท่าไหร่ ราคามันก็จะไปไกลมากเท่ากับไซส์ของ time frame นะครับ ผมเคยเจอ <coughs> ได ระดับ week ใน TFEX นะครับ ตอนที่ผมเป็น mentor น่าจะ เดือนกว่าๆที่แล้วนะครับ เดี๋ยวลองกลับไปดู TFEX แป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนั้นซีรีส์ U มั้ง ดูไม่ได้แล้วมั้ง เอาไปดู Z แล้วกันนะครับ Z เราลองไปดูอันนี้แทบไม่เห็นอะไรครับอันนี้แทบไม่เห็นอะไร แต่ถ้าเกิดไปดูใน U ครับใน U จะเห็นชัดนะครับ สมมุติว่าเนี่ยครับ อันนี้คือ Divergence 1ชุดนะครับ สมมุติว่าเจอไดในระดับ week นะครับ ในระดับ week ครับ เท่าที่ผมเฝ้าดูมานะ ถ้าเจอในระดับ week สามารถวิ่งได้ถึง 100 จุด นะครับ สามารถวิ่งได้ถึง 100 จุด แต่นี้เจอใน day เนาะ ในระดับ day นะครับ ก็วิ่งเนี่ยครับ จาก 1041 ไปจนถึงไอ้สีฟ้าๆเนี่ยครับ 1170 นี่กี่จุดวะ ลงมาตรงนี้ก่อนนะครับ 1041 ถึง 1141 นี่ก็ 100 จุดนี่ใช่ปะ 1041 ถึง 1141 ตรงนี้ก็ 100 จุดปะเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ประมาณ 100 จุดนะครับ ประมาณ 100 จุด ถ้าตรงนี้ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดตรงนี้ในวีคของซีรีส์ U ครับ มันเกิด ไดด้วยนะครับ ไอ้วันที่มันทิ้งลงมาหนักๆแล้วเกิดไดในวีคและใน day นะครับ ผมบอกในห้องเลยว่าเฮ้ย เดี๋ยว จากจุดนี้มันน่าจะวิ่งขึ้นไปประมาณ 100 จุด นะครับ ขั้นต่ำประมาณ 100 จุด ก็คือให้ทุกคนคอยดูนะครับ มันก็วิ่งได้ประมาณ 100 จุดจริงๆครับ ยิ่งเราเจอใน time frame ใหญ่เท่าไหร่ มันยิ่งไปไกลเท่านั้น ถ้าเราเจอใน 5 นาทีมันอาจจะวิ่งได้นิดหน่อยนะครับ วิ่งได้แบบสิวๆ พอหาค่าขนมอะไรเงี้ยครับ ใน 15 นาทีก็วิ่งได้มากขึ้นอีกนิดนึงนะครับ แต่ละ time frame การเคลื่อนที่ของราคาก็จะไปได้ พอๆกับขนาดของ time frame เช่นกันนะครับ เราจะค่อยๆเรียนรู้ไปเนาะ ขาดตรงไหนก็ค่อยๆเติมไปนะครับ ไม่ต้องใจร้อนนะครับ ใจเย็น